ได้กินดอกน้ำบอกเผาโมนี่มันห่อนคักดผุนเนาะนี่เบาแล้วก็กระสีแหนบางกันตักแกไมนเด็ดเล้หน่าเด้อขอบคุณในหลายค่ะที่เบิ้งคีมไอคิ้วค่ะขอบคุณค่ะเบาแล้วกระสีเดินทางเมื่อบานต่อก่อนข่าวผุนตัดไม่ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนขาบักท่านก่อนสิเศร้าเห็บเห็บเราพินลักนะโอ้ยพ่อใหญ่คอยพุ่นไปต่อยอยู่พุ่นพุ่นจักไปแต่ใดพวกผุนห่อนบ่บุ่นเสียเอาน้าเย็นมาให้เสียบอาปอกเผาออนให้กินต้องใส่สิกินบ่ได้ดอกจ้บพ่อโอ้ย แกแดดมันคือหอนแต่น้อเทวดาเอ้ยอ้อยคอยมดแล้วพี่น้องเหี่ยว,ชวเช้ามดแล้วพี่น้องโอ้ยยาวเหี่ยวเลยฮึ่มเหตุใดประเทศนี้จะไปแท้งพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกน้ำบอกเผาเมื่อนี้มันหอนคักรูนเนาะนี่เบาแล้วกว่กระสีแหนกว่กันตักแกมันเดี๋ยวนี้นะจับตะลูกกับหอนมาสั่นบ่ต้องพาดอกมันเสียเอาไปแช่เย็นก็จะมันกินบ่ได้ดอกใบมืฮ้องเมื่อบานเถอะไปหากินน้ำย่งหงันผุด เย็นบ่ป่ะนี้เจ้าลองกินเบิ้งมันเย็นบ่ไต่ไต่จะไปเย็นแล้วมันสีม่วงแล้วสีม่วงเย็นแต่น้ำบกพร้าวน่ะฮวานหวมันหวานอยู่มันเป็นน้ำบกพร้าวกะทิพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ากะทิกับบกกะทิอีหลี่หรอกเย็นบ่มันจ้าสิกินได้นะพ่อใหญ่ แต่ว่าจะเสียแต่ไ, helmet, ไ,ไหนมันอ่อนมันจะว่ามันหอนไ่หน่ป้ามันหวานอยู่มันเป็นหน้าบอกเผากะทิเพราแม่พี่น้องแต่ว่ากะทิกับพวกกะทิอีลีหรอกกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห้อนคักคุนพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นหนึ่งแจ๊สกินได้บ่ได้ดอกคุณอะยางรุ้งดุยรุ้งดุยรุ้งดุยมากดอกคุณให้บาผุณป้าผุนกับยางมากเนาะคุณต้องใส่เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอมหอนคักเนาะพี่น้องเนาะอืมซ้ำนี่เลยเจ้าคลิปนี่เด้อจ้ากอตัวก่อไปตีบ่กว่าสุภาพแน่เด้อต้องใส่ เอามาปลูกแล้วเป็นกระทิปลอมห่อนคักเนาะพี่น้องเนาะอืซ้ำนี่เลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าขอโทษข่อไปตี๋บอกว่าสูบผ่าแน่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยปัาดห่อนดีหลีห่อนคักห่อนแน่พี่น้องเอ้ยเจ๊ก้อยว่ายต้องขายเอามาปลูกแล้วเป็นกระทิปลอมห่อนคักเนาะพี่น้องเนาะอืซ้ำนี่เลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าขอโทษข่อไปตี๋บอกว่าสูบผ่าแน่เด้อจับตะลูกกระหอนมาสั่นบ่ต้องพาดอกมันเสียเอาไปแช่เย็นกระเจมันกินอะไรดอกใบมือเ้าม split, s <S no. ือบ้านเถอะ ไปหายกินน้ำยื่อหันผุดเย็นบ่อปนี้จะล่องกินเบิ้งมันเย็นบ่บ่เย็นได้จะล่องกินเบิ้งหอนวาบเลยเด้หอนบ่ถ้ถวเบิ้งเด้อเราจะสเราอเลาสิล่องกินเบิ้งหอนบ่พ่อไงว้ายห้อนคักโอ้ยหอนหอนหอเย็นบ่มันจะสิกินได้นะพ่อไงแต่ว่าจะเสีแต่ไหนมันอ่อนมันจะว่ามันห้อนบ่เน่ป้าเมืได้เนี่ยเคยนั่งยุ่ใไตใหม่เนี่ยบ่เนี่ยมาตัดใหม่เห็นบ่ตัดใหม่ใส่รถเหล่านี้พี่น้องเอ้ยนี่หอนก็บหอนมาต่อยนาบอกเผากินกระหายน้ำแห้ง พอมาต่อยเด้อขอบ ouais. คุณในหลายค่ะที่เบิ้งคลิปให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สิเดินทางเมื่อบ้านต่อก่อนค่าวฝนตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนค่าบักท่านก่อนสิเซาเห็บๆแล้วพี่น้องกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนค่ะฝนพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแจ๊สสิกินได้บ่ได้ดอกคุณน่ะยางดุ้งดุยรุ้งดุยรุ้งดุยมากล้วคุณได้เห็นบ่ฝนป๊าสิฝนก็บยางมากดอกคุณกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนค่ะฝนพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนนนึงงะสิิกกไไดดดดดด้้้บ่่อุุุุุยยยยาามแลวเห็นบ่น ป้ดเพิ่นกะยยางมากเนาะพิ่น้องจ๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกนามบกเผามื้อนี้มันหอดคากฝนเนาะนี่เบาแล้วกว่ากะสีแฮงนปันกันตกแกมันเด็แแน่นั่งได้นี่ย่อยนั่งยุ่ใตใหม่เนี่เห็นบ่นี่มาตัดใหม่เห็นบ่ตัดใหม่ใส่รถแล้วนี้พี่น้องเอ้ยนี่ห่อนก็ฮหอนมาต่อยน้าบกเผากินกระหายน้ำแห้งพอมาต่อยของขายเอามาปลูกแล้วเป็นกระทิปลอม ฮ่อนคักเนาะพี่น้องเนาะอืซ้ำนี่ลรเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้ก่อติดก่อไปตีบอ๊บสูบผ่าแน่เด้อค่ะผ่าบอกเผาแล้วค่ะต่อยลงมาใหม่ๆสิลองกินบอกว่ามันสิเย็นบ่ฮหอนก็ฮ่อนเนาะอือลองก่อนต้องใส่เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอมฮ่อนคักเนาะพี่น้องเนาะอืซ้ำนี่ลรเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้ก่อติดก่อไปตีบอ๊บสูบผ่าแน่เด้อในพายนี่ ตานเม่ไพ่เสียวไปเหตุขางบักท่านพี่น้องมาจิน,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 นพื้นน้ำบกเผาห่อนคักห่อนแน่โอ้ยืมรีดกอกหมดแล้วจากปากวายน้ำบกเผายี้งห่อนเลยพี่น้องเอ้ยห่อนคักห่อนแน่โอ้ยคอยละอ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยมาให้มาหน้าเน่มาตัดอันเพื่ออันใดบ่เนาะได้มากนะมาสิเย็นบ่ละพ่อ่เอ้ยนี่น้อยนี่คอยต้อยนี่คอยฟันลงกินบ่ได้แล้วีนิห่อนคักห่อนแน่พ่อ่นั่น จับตะลูกกับหอนมาสั่นบ่ต้องพาดอกมันเสียเอาไปแช่เย็นก็แช่มันกินบ่ได้ดอกใบมือเฮามือบานเถอะไปหากินน้ำยุงหันผุดเย็นบ่ปนิจะร้องกินเบิองมันเย็นบ่โอ้ยแกได้ายมันคือหอนแต่นอเทวดาเอ้ยอ้อยคอยมืดแล้วพี่น้องเหี่ยวเช้ามืดแล้วพี่น้องโอ้ยยาวเหี่ยวเลยเฮ็ดแต่ได้บัดสันิเจะไปแช่กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันหอนคลาดผุดพ่อยายก็ไปต่อยอีกต้นหนึ่งแจ๊สกินได้บ่ได้ดอกผุดหน่ะยางดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมากดอกผุดได้เห็นบ่ผุดปาดผุดแกยางมาาเนะ ไอเย็นบ่มันจะเสิกินได้นะพ่อใหญ่จต่ว่าจะเสียจะได้มันอ่อนมันจะว่ามันหอนบ่หนิปัาพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกน้าบกเผาโมนี่มันหอนคักดฝดเนาะนี่เบาแล้วกว่กริ่งแหงบังกันตัวแกมันเด็ดเนี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะมันหวานอยู่มันเป็นน้าบักเผากะทิพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ากะทิกับบ่กะทิอีหลีดอกนะโอ้ยพ่อใหญ่ข่อยพ่นไปต่อยอยู่พูนพูน จักไปแต่ใดบ่พุนน่ยห่นบ่นเนี่ยสียเอาน้าเย็นไม่เอาเสียบักเาออนม่ให้กินตงใส่สิกินบ่ไดดอกจ้าพ่อไม่เย็นบ่ามันจะสิกินได้นะพ่อไงแต่ว่าจะเส่แต่ใดมันอ่อนมันจะว่ามันห่อนบ่หี่ป้ากินแล้วกินบ่ไดพี่น้องมันห่อนคักปุ่นพ่อไงก็ไปต่อยอีกต้นนึงจ้สสกินได้บ่ได้ดอกพุ่นน่ะยางดุ้งดุยดุ้งดุยดุมากล้กปุ่นได้ให้บ่พุนป้าิ่นก็ย่างมากดอกุ่นแม่พี่น้องเอ้ยป้าห่อนดี่น่อน่าดห่อนเนี่ยพี่น้อ่เอย นี่น้อยนี่ค่อยต้อยนี่ค่อยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ฮอนคักฮอนเน่พ่อใหญ่นั่นเพื่อดันได้บ่เนาะได้มากนะมันสีเย็นบ่ลเรพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่ค่อยต้อยนี่ค่อยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ฮอนคักฮอนเน่พ่อใหญ่นั่นเังได้นี่ยค่อยนั่งยุติใจใหม้นี่เห็นบ่เนี่ยมาตัดไม้เห็นบ่ตัดไม้ใส่รถแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนี่ฮอนก็บฮอนมาต้อยน้ะบอกเผากินก็หายน้ำแห้ง พอมาต่อยกินแล้วกินบัไดดพี่น้องมันห่อนขาดุ่พ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึ่งแจ๊สกินไดบ่ไดดดอกคุน่ะยางรุ้งดุยรุ้งดุยรุ้งดุยมากดอกผุนให้บุ่นป๊าผุนกับยางมากเนาะุนกินแล้วกินบ่ไดดพี่น้องมันห่อนขาดคุ่พ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแจ๊สกินไดบ่ไดดดอกคุน่ะยางรุ้งดุยรุ้งดุยรุ้งดุยมากดอกนให้บ่นป๊าผุนกับยางมากเนาะุนกินแล้วกินบ่ไดดพี่น้องมันห่อนขาดคุณนพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นหนึ่งแจ๊สก ค่ะเด้อขอบคุณในหลายค่ะที่เบิ้งคีิไใเก้ยวค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สีเดินทางเมื่อบานตอก่อนข่พุ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนขาวบักท่านก่อนสี่เสาแเห็บๆหบและพี่นลองเด้อขอบคุณในหลายค่ะที่เบิ้งคีิไใเก้ยวค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สีเดินทางเมื่อบานตอก่อนข่พุ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนขาวบักท่านก่อนสีเสาแ์เห็บๆหบแล้วพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ ค่ะเด้อขอบคุณในหลายค่ะทีเบิ้งคีไม่เ้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สีเดินทางเมื่อบาน่ตก่อนค่ะ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนขาบักท่านก่อนสีเศร้าเห็บๆหล้ลพี่น้องเย็นว่ามันจะสิกินได้นะพ่อใหญ่แต่ว่าจะเสียต่ไดมันอ่อนมันจะว่ามันหอนวะนี่ป้าเพื่ออันได้บ่น้อได้มากนะมันสีเย็นบ่านพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่คอยต่อยนี่คอยฟันลงกินบ่ได้ดเลยนี่หอนคักหอนเน่พ่อใหญ่นั่น กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนคักปุ่นพ่อ็ไปต่อยอีกต้นหนึ่งแจ๊สกินได้บ่ได้ดอกคุณอ่ะยางดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมากดอกคุณได้เห็นบ่มคุณป๊าดพุ่นกระยางมากนาะคุณต้องจ้าคลิปนี้กแค่นี้เด้อค่ะเพื่อนได้บ่โน่ได้มากนะมันสิเย็นบ่ละพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่คอยต่อยนี่คอยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ห่อนคักพ่นแน่พ่อใหญ่นั่นต้องใส่กันเอามาปลูกแล้วเป็นกระทิปลอมห่อนคักเนาะพี่น้องเนาะ ืซ้ำน the wow. ี่เลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าก่อติดก่อไปตีบอกบนสุภาพแน่เด้อกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนคาดปุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นหนึ่งแจ๊สิกินได้บ่ได้ดอกคุณอ่ะยางดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมากดอกคุณได้เห็นบ่มคุณป้าดคุณกะยางมากนาะคุณกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนคาดปุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นหนึ่งแจ๊สิกินได้บ่ได้ดอกคุณอ่ะยางดุ้งดุยดุ้งดุยดุ้งดุยมากดอกคุณได้เห็นบ่มคุณป้าดคุณกะยางมากนาะคุณว้ายน้ำบักพาวิ่งห่อนเลยพี่น้้อองเย หอนคักหอนแน่โว้ยคนละอ่อ,อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยมาให้มาหน้าเนี่ยมาตัดอันน้องจา๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะโอ้ยแตได้มาคือหอนแต่นอเทอวดาเอ้ยอ้ยคอยมอดแล้วพี่นอ้องเหี่ยวเช้ามืดแล้วพี่น้องโอ้ย,ยเหี่ยวเลยฮึมใ้แต่ไดนบาดนิทเสียไปแส่นเมยไพนี่ตานไมยไพ่เสียไปเหตุขางบักท่านพี่น้องมากินผู้อันน้าบอกเผาหอนคักหอนแน่โอ้ย นี่กอกหมดแล้วจอกปากตายตายจะไปเย็นแล้วมันสีม่วงแล้วสีม่วงเย็นแต่ <laughs> าน,าน้ำบกเปล่าหนอดบ่เย็นได้จะลองกินเบิง้งฮ่อนวาบเลยเด้ฮ่อนบ่ถ้าเบื้งเด้อเราจะสิเราาเรสิลองกินเบื้องบ่พ่อใหญ่ว้ายฮอดคักโอ้ยฮ่อนห่อนห่อนตายตายจะไปเย็นแล้วมันสีม่วงแล้วสีม่วงเย็นแต่ <laughs> าน,าน้ำบกเปล่าหนอด แม่พี่น้องเอ้ยปาดหอดีหลีหอดค่ะคนแน่พี่น ja ้องเอ้ยแจ้ก้อยไววค่ะเด้อขอบคุณในหลายค่ะที่เบิ่งคิปไม่จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สีเดินทางเมื่อบานต่อกอนค่ะ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนข่าบักท่านก่อนสีเศราเห็บเห็บเราพินไต้ใจจะไปเย็นแล้วมันซีโมงแล้ว4:00นเย็นแต่นางบอกเราฮอด กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนขากคุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแจกสกินได้บ่ได้ดอกปุ่นอ่ะยางดุ้งดุยๆุ้งดุยรุ้งดุยมากดอกคุ่นเห็นบ่มปุ่นปาดปุ่นกับยางมากเนาะคุณ